อุเบกขาสาธุพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งชีวิตหนึ่งวันของสาวฟันเหล็กกับขนมแข็งของเขานะคะ กะบ่มีอิหยังมารีวิวนะคะ แค่จะให้เบิ่งว่ามื้อนี้เฮ็ดอิหยังแหน่กะ ไปบ้านแม่ย่านะคะ พี่น้อง ต้องไปเอาของอยู่ไปรษณีย์นะคะ เพราะว่าแม่ส่งของมาให้นะคะ พี่น้อง เฮาก็สิไปเอาของ เฮาก็ต้องมาอ่อนอัวบ้านเพิ่น มาเว้าพื้นบ้านเพิ่น แล้วก็มากินขนมเพิ่นนะคะ นี่มาแล้วค่ะ ก็เราก็สั่งแม่ส่งยากีหอมมาให้นะคะ เราอยากกีหอมนะคะ แล้วก็ผงหนอกผงนัวพี่น้องนะคะ พวกโลบอกโลโบ ต้มหนอกต้มเนื้อนะคะ ส่ำนี้ นี่ ส่ำนี้ถือว่าเป็นมูลค่าเยอะมากนะคะ กล่อง การส่งของมานี่นะ รู้สึกว่ารอบนี้ส่งของมาราคาประมาณ 900 นะคะพี่น้อง ซึ่งอยากจะบอกว่าซื้อของหน่อยเดียวนะคะ แต่ค่าส่งแพงนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อผงนัวและยากีหอมเราทำได้ค่ะ อันนี้ยอดฮิตเลยที่ถ่ายเบิ่งนี่เป็นปลาแห้งนะคะพี่น้อง มีทุกบ้าน บ้านใดก็ต้องมีปลาแห้ง ก็หาซื้อข้าวซื้อน้ำ อยากให้เบิ่งบรรยากาศนะคะ กระจกรถกะสกปรกสกปรกนะคะ กะบ่คงบ่ได้เห็นบรรยากาศดอกจ้ะพี่น้อง ก็ให้เบิ่งหน่อยเดียวนะคะ ขี้ถี่ นี่ มื้อนี้ข้อยสิพามาเบิ่งอาหารตามสั่งนะคะ เป็นอาหารตามสั่ง เมนูโปรดของข้อยก็คือเค้กปลาสดนะคะพี่น้อง นี่ให้เบิ่งนะคะ เป็นโซนของโซนอาหารคนขี้คร้านนะคะพี่น้อง ผู้ใดบ่อยากเฮ็ดกินก็ซื้อเอาจังซี่เลยนะคะ อาหารคนขี้คร้านนะคะ ฉันก็ได้พิซซ่าปลอมๆมาหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ชเวมาปลอมๆนะคะ สารอาหารก็บ่ครบถ้วนนะคะ เลิศ